ต่อไปขอเชิญคุณเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรครับ
ครับท่านประธานสภาที่เคารพกับผม นายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสาน บางปะกอกพรรคก้าวไกลครับก็ ผมขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับ จากทุกพรรค ที่ได้อภิปรายกันในร่างพรบที่ผ่านมานี้นะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้ฟังซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเห็นด้วยนะครับแต่ก็มี หลายท่านที่มีข้อกังวลนะครับเรื่องการดื่มเยอะดื่มน้อยดื่มอะไรเนี่ยผมว่าก็เป็นความกังวลร่วมเดียวกันของพวกเราทั้งสิ้นแต่ผมขอยืนยันนะครับในส่วนตัวของร่างผมเองเนี่ย ไม่ได้ทำให้ เด็กดื่มเหล้าเยอะขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ หรือว่าส่งเสริมคน เมาแล้วขับอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีใครหรอกครับที่เป็นคนทำเบียร์แล้วผลิตมาแล้วก็อยาก ทำลายชีวิตหรือฆ่าชีวิตลูกค้าตัวเองมันคงเป็นการทำที่โง่เง่าที่สุด ดังนั้นนะครับผม ตึงใจนะครับกับวันนี้มากเพราะผมเนี่ยมีโอกาสได้ช่วยเพื่อนคนที่รู้จักของผมนะครับมีโอกาสได้ช่วยผมขออนุญาตท่านประธานนิดนึงครับว่าขอเล่าเรื่องราวของคนนี้เพื่อ อยากให้เพื่อนสมาชิกได้มีส่วนร่วม ให้เขาได้มีชีวิตต่อไป เพราะเขาเป็นเหยื่อของมาตราสามสิบสองครับ พี่คนนี้เขาชื่อพี่เบนซ์ครับหลายคนรู้จักเขาในชื่อว่าเบนซ์ประชาชนเบียร์ ทราบไหมครับว่าเขาโดนคดีมาตราสามสิบสองห้ามโฆษณาเนี่ย เพียงเพราะเขา แนะนำนะครับเขาพูดถึงเบียร์ผ่านเพจเขาท่านประธานครับ ตอนนี้โดนต่างกรรมต่างวาระท่านประธานทราบไหมครับจากไอ้ปรับครั้งละห้าหมื่นเขาโดนประมาณสองล้านแล้วครับท่านประธาน เขามีอาชีพไม่เกี่ยวกับการขายเหล้าขายเบียร์เลยเขาเป็นนักคั่วกาแฟนะครับของโรงกาแฟ วันนี้ครับเพื่อนสมาชิกครับเรามีโอกาสที่จะช่วยเขาถ้าเราแก้กฎหมายนี้ให้มีบทที่แตกต่างไปซึ่งอาจจะเป็นคุณต่อเพื่อนของผมพี่ของผมคนนี้และอีกหลายๆคนที่เผชิญหน้ากับคดีความและหมายศาลอยู่ เราสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ครับ ผมอยากให้เพื่อนสมาชิกได้โหวตเห็นชอบกับร่างพรบของทุกร่างเลยนะครับด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในกระบวนการของ กรรมาธิการ อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าสภาเราคือที่ที่แก้ไขความขัดแย้งแม้สามร่างนี้จะมีความขัดแย้งนะครับ แล้วก็แน่นอนที่สุดครับ เพราะผมรู้ครับว่าทุกคนจะโหวตเห็นชอบนะครับถ้าเพราะว่าทุกคนเนี่ยเชื่อมั่นในประชาธิปไตยแบบรัฐสภาแบบนี้ครับขอบคุณครับ